คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยเมื่อเช้าที่เราดูเนาะในโซเชียลก็มีการแชร์กันเยอะเหมือนกันนะ
อืม อา
ว่าอ้าวสนามบินดอนเมืองเกิดอะไรขึ้นน่ะปรากฏว่ามีระบบเช็คอินเนี่ยนะคะมันล่ม
ครับ
นะคะผู้โดยสารก็บอกว่าโอ้ตายละติดขัดอีกแล้วเหรอแล้วถามว่ากลับมาใช้งานได้ตอนไหนเมื่อสักครู่นี้ผู้สื่อข่าวของเราก็อัปเดตข้อมูลมาว่าระบบเนี่ยกลับมาใช้งานได้ตอนสัก5
อืม
โมงที่ผ่านมานี่เองนะคะ
โอ้
ซึ่งต้องบอกว่ามันมีความชุลมุนมันมีความวุ่นวายทำให้ผู้โดยสารที่รอคิวมาเช็คอินแถวยาวมากเลยแต่ละคนเนี่ยรอนานกว่า1ชั่วโมงหลังจากที่ระบบเช็คอินของผู้โดยสารขาออกสนามบินดอนเมืองขัดข้องรวมถึงระบบการเช็คอินด้วยตัวเองผ่านตู้ kiosk นะคะ เบื้องต้นเนี่ยทราบว่ามีการ delay ไปกว่า40 เที่ยวบินเลยนะ
ครับ
รวมๆแล้วตอนนี้ระบบขัดข้องไปเกือบเท่าไหร่อ่ะ10 กว่าชั่วโมงอ่ะ
แล้วมีช่วงที่เหมือนจะกลับมาได้ช่วงหนึ่ง
ประมาณสักไอ้ช่วง
แล้วก็กลับไปพังอีก
3 โมงตอนแรกที่บอกกลับมาใช้งานได้
อืม
3:50 กลับไปล่มอีกแล้ว
อืม ซึ่งทางท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนครับชี้แจงว่าสาเหตุหลักเนี่ยมาจากการอัปเดตระบบที่ใช้งาน อัปเดตแล้วมันควรจะต้องเร็วขึ้นดีขึ้นไหมนะฮะแต่อัพยังไงไม่รู้อะเกิดความขัดข้องขึ้นมายืนยันไม่มีผู้โดยสารตกค้างสำหรับผู้โดยสารที่ไม่มีสัมภาระลงทะเบียนสามารถใช้งานระบบเช็คอินอัตโนมัติได้ตามปกติแล้วก็ขอให้ผู้โดยสารเนี่ยเผื่อเวลาในการเดินทางนะก็ตอนนั้นที่ยังแก้กันไม่ได้เนี่ยขอเผื่อเวลาเดินทางอย่างน้อย3ชั่วโมงเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดนะครับแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยก็กลับมาได้
ค่ะ
มาใช้กันได้แล้วนะตอน5โมงเย็นที่ผ่านมานะในมุมของคนที่เขาไปใช้บริการเนี่ยคุณผู้ชม
5 โมง
คือ
เขาว่าไงบ้าง
เขาก็ยืนยันว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะแต่ว่านี่มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะที่มันมีระบบรวนแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ในมุมคนไปใช้บริการเนี่ยเราอย่าลืมนะว่าทุกการออกตั๋วเดินทางตั๋วเครื่องบินของเราเนี่ยมันมีภาษีสนามบินอยู่ในนั้นคุณผู้ชมเอา
เนาะ เราเสียเงินไปแล้วอ่ะ
ในถ้าเป็นการเดินทางไฟล์ในประเทศเนี่ย100กว่าบาทต่างประเทศเนี่ย700กว่าบาท
ค่ะ โอ้โห
แล้วเราได้รับการบริการแบบนี้
แล้วเขาบอกเองนะนี่ไม่ได้พูดเองนะว่าล่มแล้วล่มอีกขัดข้องแล้วขัดข้องอีกอยากให้แก้แบบระยะยาวไปเลย
นะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ